สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวเต็นท์ Coleman รุ่น Oasis Screen with Flap UV Pro นะครับ ก็เป็นเต็นท์มุ้งนะครับสำหรับ ในการกางเต็นท์แล้วก็เป็นเหมือนห้องนั่งเล่นนะครับ ตัวนี้ เป็นของมือสองจากญี่ปุ่นนะครับ สภาพ สวยงามเลยครับ มีการใช้งานมา ไม่กี่ครั้งครับ นี่ครับ Oasis Screen with Flap UV Pro นะครับ สวยงามมากครับ เป็นเต็นท์มุ้ง สามารถ เปิดมุ้งได้รอบทิศทางครับ ตัวนี้ ขนาดความกว้างก็ พอสมควรครับ ตัวนี้เข้าออกได้หน้าหลังนะครับ ภายในก็กว้างขวาง มีรอย พับนิดหนึ่ง อาจจะกันน้ำฝนไม่ได้มากนะครับ แต่ว่ากันแสงแดดได้ กันแสงแดดกันน้ำค้างได้ แน่นอนครับ ของมือสองมีสภาพตำหนิ ตามที่ผ่านการใช้งานมา ก็ภายในก็กว้างขวางครับ ตรงนี้สามารถเปิดได้ เป็นมุ้ง เปิดได้และเป็นมุ้ง ข้างหน้าก็สามารถปิดได้นะครับ เป็นมุ้ง แล้วก็สามารถปิดทึบได้ กรณีที่ ต้องการปิดทึบนะครับ หรือไม่ก็เปิดเป็นมุ้งกันแมลงกันยุงได้ครับ ภายในกว้างขวางความสูงก็ ประมาณ 2 เมตรครับ ความสูง ตรงกลางนะครับ คน ความสูง 180 เซนก็สามารถยืนได้สบายๆครับ ภายในก็กว้าง สามารถวางโต๊ะอาหารข้างในได้ครับ โต๊ะอาหารแล้วก็ทำเป็นห้องนั่งเล่นได้ครับ สำหรับการไปแคมปิ้ง ตัวนี้จะเป็น 3 ท่อนนะครับ เหล็กคือสภาพเหล็กก็ ไม่บุบไม่งอนะครับ สภาพการใช้งานก็ จะมีรอยถลอกบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ก็พลาสติกยังใหม่ ก็จะมีแค่รอยพับใบตรงข้างในนิดหนึ่งที่เป็นรอยพับแล้วก็ลอกนิดหนึ่งแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่ครับ โลโก้ก็มีลอกนิดหนึ่ง แต่โดยรวมถือว่าสวยครับ โดยรวม สภาพโดยรวมถือว่าสวยงาม ไหนดูมุมกว้างๆนะครับ ค่อนข้างกว้างค่อนข้างกว้างใหญ่นะครับ ประมาณ 3 เมตรคูณ 3 เมตรได้ครับ ตัวนี้ ไปกลาง น่าจะประมาณ 3 เมตรนะครับตัวนี้ 3 เมตรคูณ 3 เมตร ผมว่าใหญ่เลยทีเดียว ฝั่งนี้โลโก้ลอกนิดหนึ่งครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะกันฝนได้ 100% หรือเปล่า แต่ว่า โดยรวมถ้ากันน้ำค้าง น่าจะได้ครับ กันน้ำค้าง แล้วก็กันแสงแดด UV ได้ครับ มุ้งเป็นเต็นท์มุ้ง ให้ดูฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้ยังใหม่ ใหม่นะครับ เหล็กก็ ยังไม่เก่า วัสดุ ไอตัวตรงกลางนี่เป็นไฟเบอร์นะครับ ไฟเบอร์ลาย Kevlar เสา6อันเป็นเหล็ก มีเชือกมาให้ครบแล้วก็พร้อมกระเป๋าเลยครับพับเก็บ สามารถออกไปแคมปิ้งกันอย่างมีความสุขได้เลยครับสำหรับรุ่นนี้ สนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ร้านแป้งโกะโกดังสินค้าญี่ปุ่นมือสอง จำหน่ายสินค้ามือสองจากญี่ปุ่น นำเข้าโดยตรงจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนของงานแคมป์นะครับเต็นท์ Coleman รุ่น Oasis Screen with Flap UV Pro นะครับ ตัวนี้เราขายที่ร้านเราขายที่ 3,900 นะครับรุ่นนี้ เนื่องจากมัน มีตำหนินะครับ แต่งานโดยรวมก็ยังใช้งานได้ครับมีตำหนิแค่ตรงนี้นิดหนึ่งไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการใช้งานครับ 3,900 ผมว่าเป็นราคาที่ถูกมากครับ คุ้มค่าแล้วครับถ้าใครได้ไปนี่ ซิปอะไรก็ใช้งานได้หมดครับ โอเคครับสวัสดีครับ